คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส คุณเด้มาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณเด้เองครับที่ขับไรเดอร์ส่งของให้กับลูกค้าจนพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ คุณเด้มาพร้อมกับเรื่องส่งให้กับมือ มาอีกแล้วครับ เรื่องเล่าจากไรเดอร์ส่งของ พักหลังนี่เริ่มถี่ขึ้นนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณเด้กันเลยครับสวัสดีครับคุณเด้
ครับสวัสดีครับผม
ซินเจียยุอีซินี้หัวใช้ครับผม
<laughs> ครับ
อ่าคุณเด้โทร
เช่นกันครับ
คุณเด้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่หนาวไหมฮะ
ก็หนาวหนาวบ้างร้อนบ้างครับ
อ่าแล้วแต่
ใช่ครับช่วงกลางวันจะร้อน
แล้วตอนนี้ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยหนาวไหม
ช่วงนี้จะไม่ไม่หนาวมากครับจะเย็นเย็นอากาศกำลังสบายครับ
อ่านี่จากตัวเมืองเลยป่ะ
ก็เกือบเมืองครับ
อยู่เกือบเกือบเมือง
ใช่ครับผม
อ่า <laughs> อยู่แถวไหนอะเกือบเกือบเมืองอะ
อยู่อยู่แถวเออหนองหอยครับ
แถวแถวหนองหอยเอาเป็นว่าผมไม่รู้จักหรอกแต่อยู่เกือบเกือบเมืองก็แล้วกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเคคุณเด้นี่คุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
แล้วอยู่ที่นู่นปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เออผมไม่ได้ฟังหรอกครับแต่แฟนผมอ่ะจะฟังบ่อย
อืม อ๋อแฟนเราเป็นคนฟังเราไม่เคยฟังรายการเลย
ใช่ ไม่ไม่ไม่ฟังครับ
อ่า แล้วเอาแล้วโทรมาได้ไงอ่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ก็แฟนแนะนำมาครับ
อ๋อโอเคแฟนแนะนำมาก็เลยจะโทรมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกัน
ใช่ครับ ใช่
อ่าโอเค รู้กฎกติกาอยู่แล้วนะคุณเด้นะ ชื่อของ
กด
ไรเดอร์ที่เราทำงานอยู่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ได้ครับ
อ่าโอเคอย่าหลุดมานะฮะสัญญานะ
ได้ครับผมครับ
โอเคโอเคโอเค ส่งให้กับมือคุณเด้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องต้องบอกกับคุณผู้ฟังกับพี่แจ้ก่อนนะครับว่าผมอาจจะเป็นคนเล่าไม่ค่อยเก่งแต่ว่า
จ้ะ
ไอประสบการณ์เนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนาะ
นี่คือครั้งแรกนะ
แล้วก็มันใช่ครับแล้วก็ผมอ่ะเพิ่งเจอแล้วแบบเก็บไว้นานมากนะกว่ากว่าจะเล่าให้แฟนฟังก็อาทิตย์กว่าถึงเล่าให้แฟนฟังแล้วแฟนก็แนะนำมาว่าเออถ้า
เออ อืม
อยากโล่งกว่านี้ก็ลองไปคุยกับพี่แจ็คดู
อ่าอ่า
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราได้คุยกันคุณเด้ครับอย่างนี้คุณเด้เอ่อค่อยๆเล่าเล่าช้าๆนะไม่ต้องรีบนะ
ได้ครับ
อยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆว่าณวันนั้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ไปเจออะไรมาเรื่องนี้
โอเคเลยครับผม
ครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอ่ะมีอาชีพเป็นไรเดอร์ผมอ่ะ ขับไรเดอร์มาได้สองปีกว่าละคือทำเป็นประจำเลย
อืม
ก็คือผมจะขับตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงสามสี่โมง
ครับ
ครับผมที่ว่าที่ว่าผมต้องขับเช้าเพราะว่าตอนเช้าผมต้องไปส่งแฟนทำงานก่อน
อืม
ผมถึงต้องตื่นตามแฟนครับ
ครับ
ก็ ตั้งแต่ที่ผ่านมาเราก็เจอลูกค้ามากมายนะครับจนแบบ จนเรารู้เส้นทางหมดแล้วว่าไปไหนมาไหนจนแบบไม่จำเป็นต้องเปิด จี พี เอส เลย
อืมอืม
ก็คือมันจะมีลูกค้าประจำอยู่ละที่จะสั่ง แล้วก็คือมันจะมีลูกค้าคนคนหนึ่ง
ครับ
ที่เรารู้ว่าเป็นลูกค้าประจำนั่นก็คือเวลาลูกค้าสั่งของลูกค้าจะหมายเหตุมานะครับว่า
ครับ
บ้านเลขที่นี้ส่งที่นี้หมู่บ้านนี้เพื่อให้ไรเดอร์เข้าใจว่าเออต้องมาส่งที่นี้ให้ตรงจุดนะ
อืม ครับ
ใช่ครับผมก็จำได้ว่าอ๋อหมายเหตุอย่างนี้ แต่ที่ลูกค้าหมายเหตุมานั่นก็คือ หมู่บ้านนี้บ้านเลขที่นี้
อืม
ส่งบ้านหลังนี้แล้วก็หมายเหตุลงท้ายมาว่าเข้ามาส่งในบ้านไว้หลังกระบะ
อืม อืม
หลังกระบะมีกล่องโฟมอยู่
อืม
ไว้เสร็จแล้วก็กลับได้เลยครับ
อ๋อซึ่งเราก็จะจำได้เพราะว่าอย่างเงี้ยมันมีไม่เยอะถูกไหม
ใช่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  ใช่ครับผม
เออเออเออ
ก็คือเราก็จำได้แล้วก็ไปส่งหลายครั้งมากทุกครั้งที่ผมไปส่งอ่ะผมจะไปส่งอาหารส่งหมาดหมาดก็คือเราจะไปรับของจากร้านค้าก็ไปส่งให้ลูกค้า ใช่ครับผมก็ไปส่งหลายครั้งมากจนผมจำได้แบบโอเคเลยบ้านหลังนี้
ครับ
ผมไปส่งทุกครั้งต้องบอกก่อนนะผมไปส่งทุกครั้งไม่มีคนออกมารับสัก ครั้งเลยนะครับผม
คือเราต้องเอาไปวางไว้ตามที่เขาระบุมา
ใช่ใช่
เออเออ
แล้วก็คือเรื่องอ่ะมันมาเกิดวันที่ห้ามกรา
ครับ
ผมทำกิจกรรม ตื่นปกติเลยคือตื่นมาตั้งแต่ตีห้า
อืม
ล้างหน้าอะไรเสร็จก็ไปส่งแฟนกลับมาจากกลับมาถึงห้องก็อาบน้ำแต่งตัวอะไร
อืม
กว่าผมจะเปิดแอปวิ่งอ่ะพี่แจ็คก็หกโมง
ครับ
ครับผมผมก็เปิดแอปแล้วก็นอนรอที่ห้องรองานเด้ง แล้วทีเนี้ยงานมันเด้งมาปุ๊บงานแรกเลย
อืม
ประมาณหกโมงยี่สิบ
ครับ
ผมจำได้อยู่ ซึ่งเป็นงานหมาด คือผมต้องไปรับของที่หมาด โอเคผมก็ดูละ ที่เข้าไปดูในรายการแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเขาเลื่อนไปดูตรงหมายเหตุโอ้
อืม
แล้วเราก็มาเอะใจเฮ้ยลูกค้าคนนี้นี่
อ่า
ทำไมสั่งของเช้าจัง
อ่า
ใช่
คือหมายเหตุว่าก็คือเหมือนเดิมให้ไปรับของที่มาร์ทและให้ไปวางไว้ที่กระบะเหมือนเดิม
แล้วเราก็ เหมือนเดิมเลยครับ ใช่ใช่
เออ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 
แล้วก็โอเค รับงานเสร็จปุ๊บแล้วก็ขี่รถไปที่ร้านจากหอผมไปร้านค้าเนี่ยไม่ไกลมากประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วครับ
ครับ ครับ
ผมก็ขี่ไปก็ไปแจ้งเลขออเดอร์กับพนักงานว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างพนักงานก็เตรียมของให้ผม
อืม
ผมก็เช็คสินค้าเสร็จก็ เอาเอาของมาไว้ กระเป๋าหลังรถ
อืม
สินค้าเนี่ยก็จะมี มีขนมปังฟาร์มเฮาส์
อืม
เป็นแผ่นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเนย
อืม
แล้วก็มีนมเมจิกเป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอนนะ
อืม อืมอืมอืมเอาเป็นนมยี่ห้อหนึ่งก็ได้นะไม่ต้องระบุชื่อก็ได้อ่าอ่าอ่าขนมปังยี่ห้อหนึ่งนมมีเนยอ่าอ่าโอเคโอเค
<laughs> ครับผม โอเคครับแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าเสร็จ
ครับ อ่า
ตอนนั้นบรรยากาศอะคือมันเช้าละแต่ว่าแดดมันยังไม่ไม่เยอะมากมันก็ยังมืดๆอยู่ครับพี่แจ็ค
ครับ
ผมก็ควบรถขี่ไป คือแบบขี่ไปแบบเย็นๆเลยเรารู้แล้วว่า
อ่า
ยังไงก็ไปส่งที่บ้านหลังเดิม
อ่าอ่า
จากร้านค้าไปบ้านหลังนั้นอ่ะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านนะครับแล้วก็
อืม
ขี่ไป ขี่ไปแล้วก็ไปถึงหน้าหมู่บ้านผมต้องบอกลักษณะหมู่บ้านก่อนนะครับพี่แจ็คหมู่บ้านนี้ค่อนข้างมีอายุนะครับ
ครับ
ผมไปถึงหน้าหมู่บ้านมันจะมีทางเข้าและทางออกแล้วก็ป้อมยามจะอยู่ตรงกลางนะครับ
อืม
ที่ไว้เวลาไว้แลกบัตรอะไรกัน
ครับ
ป้อมยามเนี่ยคือจะแบบสีเก่าแล้วคือสีมันล่อนสีมันหลุดหมดละ
อ่า
แล้วก็ ไอ้ทางถนนเนี่ยมันก็ยังยังมีไฟอยู่
อ่า
ทางถนนหมู่บ้านเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ขี่เข้าไปคือตอนนั้นแบบ ทุกบ้านคือปิดไฟหมดเลยนะครับเหมือนยังไม่ตื่นอะไรกัน
อืม อืม
แล้วก็ขี่ไป จนไปถึงบ้านที่เราต้องส่ง
ครับ
ลักษณะบ้านคือบ้านสองชั้น สีครีมออกเหลืองๆที่ออกเหลืองๆเพราะว่ามันโดนแดดโดนฝนนะครับมันเลยดูอย่างนี้
อืมมันซีดซีดเก่าๆแล้วเออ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 
ใช่ใช่ ใช่ครับผม ถ้าผมหันหน้าเข้าตัวบ้านเนี่ย ขวามือเนี่ยจะเป็น ที่โล่งคือหญ้ามันจะขึ้นประมาณเกือบเข่าละ
อืม ครับ
ซ้ายมือผมจะเป็นบ้านติดติดกับบ้านที่ผมต้องส่งของ
ครับ
โอเคผมก็ไม่ได้คิดอะไรจอดรถตั้งขาตั้ง ดับเครื่อง
อ่า
ก็คือเตรียมของ เออ เดี๋ยวผมต้องบอกอีกอย่างก่อนนะครับว่าบ้านเนี่ยปิดไฟหมดเลยนะครับ
อืมอืม ก็เหมือนกับบ้านอื่นที่เหมือนจะยังไม่ตื่น
คือ ใช่ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ปิดผ้าม่านคือมองเข้าไปในบ้านคือไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เออเออเออ อ่าอ่า
คือผ้าม่านมันบังอยู่
ครับ
แต่ก็มีแสงไฟจากไอ้ตรงถนนหมู่บ้านอ่ะส่องเข้ามาอยู่ครับ โอเคผมก็เตรียมของที่จะเอาเข้าไปใน ไว้ที่เดิมปกติเลย
ครับ
แต่ระหว่างที่ผมหันหลังให้ตัวบ้านอ่ะ คือหันหน้าไป ไปเอาของอ่ะ
อืม
กำลังหยิบนมหยิบขนมปังครับ
อืม
แล้วหูผมอ่ะ หูผมมันได้ยินเสียงฟึบ
เออ
ฟึบ
เออ
ฟึบฟึบเหมือนคนเดินแล้วแบบลากเท้าอ่ะพี่แจ็คใส่รองเท้าแตะแล้วลากเท้าอ่ะ
เฮ้ย ครับครับ
แล้วคือมันเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นผมยังไม่ได้หยิบของขึ้นนะผมหยุดฟังอยู่
ครับ
แล้วมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ข้างหลังผม
อ่าอ่า อ่า
แล้วผมคิดในใจว่าอะไรวะวันนี้แปลกออกมารับของทำไม
อ่า ครับ
ปกติเอาไว้หลังรถนี่ คิดในใจ
อืม
แล้วก็หยิบขึ้นมาหันมาอุบ คือหันมาเราเรา เราไม่ได้ตกใจนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามีคนมา
อืม มีคนมาอืมอืม
ใช่เราหันมา เราเจอลุงคนคนหนึ่ง
อืม
ลักษณะลุงนะครับ หัวจะล้านๆแล้วก็รอบๆรอบคือก็คือหัวจะล้านๆแล้วก็จะมีผมขาวๆอยู่
อืม ครับ
ก็คือครับผม หนังตาจะตกพี่แจ็ค
อืม
หนังตาเหมือนคนหนังตาคนเฒ่าคนแก่ครับหนังตามันจะยานอ่ะ
ครับ
แล้วปากจะเหมือนคนปากห้อยครับเหมือนคนอ้าปากตลอดเวลา
อ่า
นั่นแหละครับแล้วก็
อ่า
จะก้มหลังจะโกงๆหน่อย
ครับ
แล้วก็จะอ้วนลงพุงแบบมีพุงอะครับ
อืม
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อเลยนะครับตอนนั้นผมคิดว่าเฮ้ยแปลกมากคืออากาศมันค่อนข้างเย็นพี่แจ็ค
อืม อืม
ทำไมลุงแกถอดเสื้อ
อืม
อืม แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะ
ครับ
ผมก็บอกว่าสวัสดีครับมาส่งของนะครับผม
อืม
สายตาลุงเขาอ่ะไม่ได้สบตาผมเลยนะ
อ่า
มองไปข้างหน้าแต่ผมยืนเยื้องๆลุงไง
อ่าอ่า
เยื้องๆข้างขวามือลุงอ่ะ
ครับ
สายตาลุงมองไปข้างหน้า
คือมองผ่านเราไปมองเลยเราไป
คือไม่สบตา ใช่ใช่ครับไม่สบตาผมเลย
อืม อืม
แล้วผมผมผมบอกว่ามาส่งของนะครับแกก็ก้มหน้าลงช้าๆ
อ่า
แล้วก็เงยหน้าขึ้น
อุ้ย
แล้วเหมือนแบบว่าตอบรับเราอ่ะ
อ่า
แล้วแกก็ยื่นมือมาเหมือนแบมือสองข้างอ่ะครับพี่แจ็ค
ครับ
และระหว่างกลางของเรานั้นจะเป็นประตูกั้นอยู่ประมาณหน้าอก
อ่า ครับ
ครับผมแกยื่นออกมาข้ามมาไม่ได้เหมือน เหมือนคนเฒ่าคนแก่นะเหมือนไม่ไม่มีแรงอะไร แล้วก็ยื่นข้ามไปให้
อืม
เราวางขนมปังก่อน
อืม
แล้วก็วางเนยตาม อย่างสุดท้ายคือวางวางนม
อืม
แล้วคือแกนิ่งแบบนั้นเลยผมไม่เข้าใจว่าแกนิ่งทำไมผมบอกว่า ผมยังบอกว่าเดี๋ยวผมเอาไปไว้ข้างในให้ไหมครับไหวไหม
อืม
แกไม่ตอบผมสักคำเลยนะไม่พูดสักคำเลย
ครับ
แล้วผมบอกว่า งั้นเรียบร้อยแล้วนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
อืม อืม
แล้วผมก็ควบรถสตาร์ทไป
ครับ
ในระหว่างที่ผมสตาร์ทรถไปอ่ะผมบิดแค่สิบคือมันจะช้ามาก
อ่า
ที่ผมบิดช้าเพราะว่าผมจะสังเกตกระจกมองข้างข้างขวา
อ่า
คือจะดูว่าแกแกรับของเสร็จแกจะเดินเข้าบ้านไหม
อ่า
แกรับของเสร็จใช่ไหมครับผมบิดรถไปช้าๆแกยังอยู่ที่เดิมมองไปข้างหน้าเหมือนเดิม
อุ้ย
คือคือตาไม่กระพริบเลยนะครับพี่แจ็คตั้งแต่ผมส่งของให้เขาไป
อ่า ครับ
แล้วแล้วบิดไปช้าๆเสร็จก็ยังแกยังอยู่ที่เดิมแล้วความรู้สึกตอนนั้นคือผมผมรู้สึกว่าผมกลัว
อืม
ผมเลยบิดสุดปอกไปเลยครับพี่แจ็คเลยรีบรีบบิดหนีไปเลย
ครับครับ คือใจรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ปกติละ
ใช่มันไม่ปกติละเราเรารีบบิดหนีไปเลย
เออ เออเออ เออ
ในระหว่างที่ผมบิดหนีไปเสร็จผมกลับมาห้องมาตั้งสติแล้วก็มาแบบ มาตั้งสติอะครับพี่แจ็คว่า
ครับ
พยายามคิดในแง่ดีไว้ไม่ใช่หรอก
อืมอืม
ไม่ใช่หรอก ผมไม่ใช่หรอกประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ มันนอนเผลอหลับไปตื่นมาอีกทีเก้าโมง
ครับ
ผมตื่นมาอีกทีผมก็มาทำงานปกติ
อืม
ทำงานจนมาถึงสี่โมง
ครับ
สี่โมงนี่คือผมต้องพักละเพราะว่า จะกลับห้องมาอาบน้ำแต่งอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอะไรต้องรอไปรับแฟนละ
อืม
สี่โมงผมกลับห้องมาอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จสิ่งที่ผมจะทำประจำคือ นอนพักผ่อนบนเตียงเขี่ยโทรศัพท์เล่น
ครับ อืม
ระหว่างที่ผมเขี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มประจำจังหวัดครับพี่แจ็คกลุ่มไรเดอร์ที่เขาไว้
อืม
ปรึกษากันว่าวันนี้เป็นไงบ้างใครมีปัญหาอะไรบ้างจะปรึกษาอะไรกันเนี่ยครับ
ครับ
ผมจะดูกลุ่มนี้ประจำทุกวัน
อืม
ผมผมก็เข้าไปดูกลุ่มแล้วก็เลื่อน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 ไปดูกลุ่มมันก็ไม่มีอะไร
ครับ
จนมา จนผมมาสะดุดโพสต์หนึ่งโพสต์หนึ่ง
อืม
เหมือนเป็นโพสต์ของลูกค้า
อืม
เขาโพสต์ว่า สวัสดีครับใครรู้จัก ไรเดอร์คนนี้มั่ง
อืม
แล้วเขาบอกว่าดูสิ่งที่เขาทำครับ
อืม
คือคุณไม่พอใจอะไรผม
อ่า
ผมหมายเหตุไปแล้วนะครับว่าให้เอาของไว้ตรงไหน
อ่า
แล้วดูคุณทำดิ
เออ
มารยาทไม่มีเลยครับ
เออโพสต์ด่า
ใช่โพสต์ด่าผม
เออเออเออ
โพสต์ด่าโพสต์ด่าในกลุ่ม
ครับ
มารยาทไม่มีเลยนะครับถ้าคุณไม่อยากมีปัญหา ช่วยกลับมารับผิดชอบค่าเสียหาย
อืม
แล้วติดต่อผมมาด้วยนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ไปดูคอมเมนต์โอ้โหคอมเมนต์ไรเดอร์ด่าผมเต็มเลย
อ่า
ทำแบบนี้คือคุณไม่ควรมาทำงานแบบนี้แบบโอ้โหไรเดอร์ด่าผมแบบเสียหมดเลยนะ
อ่า ครับ
จนผมแบบไม่โอเคอ่ะ จนผมไม่โอเคอ่ะทั้งที่ทั้งที่ผมส่งของไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ใช่ความผิดผมอ่ะ
อืม
แล้วทุกคนมารุมด่าผม
ครับ
เอ่อต้องบอกก่อนว่าเขาโพสต์นั้นเสร็จใช่ไหมครับแล้วเขา
อืม
ส่งแล้วแล้วมันจะมีรูปประกอบด้วยคือ
อืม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 
เขาถ่ายตรงพื้น
อืม
คือของที่ผมส่งให้น่ะ
อืม
เลี่ยราดอยู่กับพื้นครับ
เหมือนตกลงมาแตก
ใช่
เออ
ที่แตกนั้นคือนมนะครับขนมปังกับเนยยังอยู่ปกติ
เออเออเออ เฮ้ย
นมนี่แตกกระจายเลย
อ่า
ครับผม
ครับ
คือผมเห็นรูปนั้นเสร็จปุ๊บผมรีบลุกมาเลยลุกมาเดินเดินมาตรงตะกร้าผ้า
อืม
มาดมกางเกง ว่ามันมีมีมีอะไรนะเวลานมแตกมันก็จะกระเด็นเนาะพี่แจ๊คเนาะ
อืมอืมอืม
เออแล้วก็มาดมว่ามีกลิ่นนมไหมคือปรากฏว่ามันมีกลิ่นนมจริงๆนมมันติดกางเกงผมจริงๆแล้วผม
อืม ครับ
ก็เริ่มไม่โอเคละและทักเฟซพี่เขาไปละ ผมทักไปว่าพี่ครับสวัสดีครับผมคือไรเดอร์คนนี้
อาอา
ผมยินดี ผมยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายใช่ครับพี่แล้วพี่
รับผิดชอบอืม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 
แล้วพี่เขาก็ด่าผมเลยครับบอกว่า
อา
ขึ้นขึ้นมึงเลยนะครับขอโทษนะครับ
อาอา
ขึ้นมึงแล้วมึงไม่ต้องพูด
อา
พี่จำมึงได้มึงมาส่งบ้านพี่หลายครั้งแล้วแต่วันนี้ทำไมมึงทำอย่างนี้
อืม
มึงไม่มึงไม่พอใจอะไรกับพี่
ครับ
แล้วแล้วผมก็บอกพี่ครับผม รับผิดชอบจริงๆครับค่าเสียหายผมขอโทษด้วยครับ
อืม
แล้วพี่เขาบอกว่าไม่ต้องพูด พรุ่งนี้ พี่เลิกงานมึงเข้ามาคุยกับพี่
อืม อืม
ครับผม
ครับ
ก็ผมก็ตกลงกับพี่เขาไปว่าผมก็ได้แค่ครับแหละครับเขาด่ามาขนาดนั้นแล้วผมก็ต้องไปละ
อืม
แล้วก็ ผ่านวันที่ห้าไป มาวันที่หกที่ผมต้องไปเจอพี่เขาตอนเย็นใช่ไหมครับหลังเลิกงาน
ครับครับ อืม
คือวันนั้นอ่ะ ผมไม่ได้วิ่งงานเลยเพราะว่า มันมันมันคาใจผมอ่ะมันเวลามีเรื่องอะไรคาใจเราทำอะไรไม่
อืม
ไม่ไม่สบายใจไม่สะดวกอยู่แล้วอ่ะมันไม่มีอารมณ์อะครับ
ครับ อืม
ผมได้แต่นอนคิดตอนนั้น ทั้งวันเลย
อืม
จนรอเวลามาประมาณห้าโมงครึ่ง
ครับ
ผมก็ขี่ไป หาบ้าน ที่เขาอยู่ก็คือขี่ไปหาเขา
อืม ครับ
พอจะถึงบ้านเขาอ่ะก็เห็นพี่เขาละอยู่หน้าบ้าน
อืม
เหมือนแบบรดน้ำต้นไม้อยู่ ผมก็ไปหวัดดีพี่เขาก็แนะนำตัวไปว่า ว่าผมเป็นไรเดอร์นะครับที่มาส่งของเมื่อวาน
อืมอืม
พี่เขาบอกมึงนี่เองเหรอ
อืม
มันหลายครั้งแล้วนะ มันหลายครั้งก็หมายถึงว่ามันเคยมีคนมามาแบบส่งของแบบเหมือนแบบไรเดอร์ไม่พอใจอะไรเนี่ยก็ส่งของประมาณนี้
อืม อา
แล้วเขาแล้วเขาคือแบบผมไปถึงอ่ะผมได้แค่หวัดดีอ่ะที่เหลือเขาสวดผมหมดเลยคือเขาด่าแบบตะพึดตะพือเลย
อา อา ครับครับ
คือผมก็ได้แต่ครับครับขอโทษครับอย่างเดียวอ่ะ
อืม
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งพี่แจ๊คที่เขาบอกว่า ทำไมมึงทำอย่างนี้
อา
หืม
อา
ทั้งที่พี่หมายเหตุไปแล้วว่าควรเอาไว้เอาของไว้หลังรถ
อา
แล้วผมก็บอกว่า พี่ครับแต่วันนั้นน่ะ มันมีคนมารับของนะครับ
อา
ผมก็ยื่นของให้ไปแล้ว
อา
แล้วแล้วพี่เขาก็ชี้หน้าด่าผมนะมึงจะบ้าปะใครจะไปรับให้มึง
อา
วันนั้นพี่สั่งของพี่ไม่ได้อยู่บ้าน
อา
คือพี่ออกมาส่งลูก
ครับ
แล้วใครจะไปรับของให้มึง
อืม
แล้วผมก็บอก ก็มันมีลุงคนนั้นมารับของอะครับ
อืม
แล้วจากน้ำเสียงที่พี่เขาด่าผมแบบ
อืม
ไม่ใยดีแหละ
อาอา
ก็บอกว่า ลุงคนไหนนะน้อง
เฮ้ยเปลี่ยนเลยเหรอ
คือแบบ ใช่เปลี่ยนกระทันหันเลย
เออเออเออ
โอ้โหทีนี้ก็ด่าคิวผมเลยไง
อ่าอ่า
ด่าคิวผมแบบ คือใจมันอยากจะด่าคืนนะ
ครับ
แต่คือ แต่คือผมอธิบายแทน
อืม
ผมก็บอกว่า เมื่อวานพี่สั่งของใช่ไหมครับผมก็มาส่ง
อืม
คือผมจะเอาของไปไว้หลังรถปกติเลย
อืม
แล้วมีลุงคนนึงลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
ออกมารับของ
อืม
ผมก็ยื่นของให้
อืม
แล้วพี่แล้วพี่เขาบอกว่า เป็นไปได้เหรอวะ
อืม
ประมาณนี้ครับเป็นไปได้เหรอวะน้อง
ครับ ครับครับ
จริงๆครับพี่แล้วผมว่าผมยืนยันเลยนะถ้าผมโกหกนะพี่ คือพี่จะแช่งผมยังไงก็ได้ผมผมผมไม่ทำของลูกค้าเสียหายอย่างนี้แน่นอนทำงานมาผมไม่เคยทำของทำของลูกค้าเสียหายอย่างนี้แน่นอน
อืม อ่า อ่า
แล้วคือผมพูดไปอ่ะ
ครับ
ลักษณะลุงผมพูดลักษณะลุงไปนะครับ
อืม
และเหมือนน้ำตาเขาจะคาเบ้าอ่ะ
คอเบ้า อืมอืมอืม
ใช่ใช่เหมือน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 เขาน้ำตาจะไหลอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็แบบ ชี้เข้าไปในบ้าน
อืม
ชี้เข้าไปในบ้านในระหว่างที่เขาชี้เข้าไปในบ้านเนี่ยคือชั้นล่างนะครับพี่แจ็ค
ครับ อืม
ม่านมันจะเปิด
ครับ
ไอตอนม่านเปิดอ่ะ ผมตอนที่ผมมาบ้านเขาอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้สังเกตเข้าไปในบ้านนะ
ครับ
ว่าม่านมันว่าม่านมันเปิด เขาชี้เข้าไปในบ้าน ใช่ลุงคนนั้นไหมน้อง
เออ
เอาจริงๆใช่ลุงคนนั้นไหมน้อง
เออ เออ
โอ้โหผมเห็นปุ๊บนะ
ทำไมอ่ะ
คือผมผมผมนิ่งไปสามวิอ่ะ
อ่า
ผมนิ่งไปสามวิพยายามจ้องรูปจ้องจ้องจ้องที่รูป
ครับ
ผมบอกว่า คล้ายๆพี่ผมผมบอกได้แค่ว่าคล้ายๆนะยังไม่
อ่า
confirm คล้ายๆพี่แต่มันเหมือนใช่มาก
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าน่ะพ่อพี่เอง
อ่า
ที่เขาเสียเขาเสียไปตั้งแต่เดือนธันวาแล้วต้นเดือนธันวาแล้ว
อ่า อ๋อเพิ่งเสียไปไม่นานด้วยนะ
ใช่ครับ
เออเออ
เสียไปไม่นาน
เออ
เขาเสียเพราะว่าเกิดจากอาการเจอเกิด เกิดจากอาการคือหลับไหลของโรคชราครับคือ
อ่าอ่าก็
หลับแล้วไปเลย
ครับครับครับ
ใช่ครับ
อืม
เขาก็บอกผม
อืม
แล้วคือแบบ ผมอึ้งไปสักพัก
อืม
แล้ว แล้วผมก็คุยกับเขาว่า แล้วเรื่อง
อืม
ของจะให้ผมทำไงไม่แล้วเขาพูดมาเลยว่าไม่ต้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
ครับ อืม
แล้วดึงแขนผมเข้ามาในบ้านอ่ะ
ครับ
นั่งตรงไม้หินอ่อนหน้าบ้าน
อืม
เจอจริงเหรอเขาบอกผมเจอจริงเหรอ
อืม
ผมบอกจริงครับพี่ผมไม่โกหกแน่นอน
ครับ
แล้วแบบ แล้วเขาพูดกับผมว่า ไม่ใช่แค่น้องนะเว้ยที่เจอ
อืม
ไม่ใช่แค่น้องนะเว้ยที่เจอเขาบอกอย่างนี้แต่ก่อนหน้านั้นน่ะมีคนหนึ่งที่เจอ
อืมอืม ครับ
แต่มันไม่ชัดเจนแบบผม
อืม
เขาเล่าให้ผมฟังว่า มีไรเดอร์คนหนึ่งอ่ะมาส่งกับข้าวให้พี่เหมือนกัน
ครับ
แต่ระหว่างกลับอ่ะ น้องไรเดอร์คนนั้นอ่ะสังเกตไปที่ชั้นสอง
อืม
คือชั้นสองอ่ะม่านมันปิดอยู่
ครับ
แล้วเหมือนแล้วมันเหมือนมีคนแง้มม่านอ่ะพี่แจ็ค
อืม
และแอบดูอ่ะ
ครับ
แล้วคือถ้าเราอยู่ข้างล่างอ่ะมองไปข้างบนเราจะเห็นเลยเวลามีคนแง้มม่านมา
อืม
สิ่งที่ไรเดอร์คนนั้นเห็นก็คือเห็นตาแค่ข้างเดียวอ่ะคนแอบดูอ่ะ
อืม
ตาเย็นยานอย่างที่ผมเล่าเลยคือหนังตาตก
อืมอืม
ตาเย็นยานเลย
ครับ
แล้วเขาก็รีบแบบ บิดรถหนีเลยนะแต่ว่าเขาก็พิมพ์ไปบอกลูกค้าว่าผมส่งงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีคนดูอยู่มีคนเห็นอยู่
อืม ครับ อืม ครับ
ประมาณนี้ครับแล้วก็
อืม
คือแบบ
อืม
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ครับครับได้ยินครับคุณเด้เงียบไปไง
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
แล้วคือแบบ เขาบอกว่า พ่อคนเนี้ย
อ่า
เขาเขาเขาอะรักมาก
อืม
คือรักรักมากเลยพี่แจ็ค
ครับ
ส่วนตัวเขาอะไม่เจอเลยนะ
อืม
แต่มันแปลกตรงที่ว่า
คนอื่นเจอ
คนอื่นอะมาเจอครับผม
อืมอืมอืม
เพราะว่าบ้านหลังเนี่ยพ่อเขาก็ซื้อให้
ครับ ครับ
อะไรให้
อืม
ครับผมแล้วก็ส่วนมากอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่แกจะเสียเวลาเวลาเวลาสั่งของมาแกจะเป็นคนออกมารับครับ
อ่า อ่า ครับอืมโดยปกติเนี่ยแก
แกจะเป็นคนออกมารับใช่ใช่
ออกมารับของเองอยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่า พี่คนนี้อ่ะไม่ว่างอยู่แล้วเพราะว่าแกไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน
อ่า ครับ อืม
แกจะออกไปข้างนอกไปส่งลูกไปทำงานอะไรเนี่ย
ครับ
แกก็จะสั่งของไว้
อืมอืม
แล้วเวลาลุงแกเสียเนี่ย แกก็จะหมายเหตุไว้เลยว่าต้องมาไว้หลังกระบะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ผ่านผ่านวันนั้นไปผมผมผม บอกพี่เขาว่าผมขอกลับก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็มันก็ยังมีออเดอร์ที่คนเนี่ยเด้งมา
อ่า
คือเด้งมาคือแบบ
ครับ
เรารับนะพี่แจ็คผมอะรับนะ
อืม อืม
แล้วถามว่าไปส่งไหมไปส่งแต่คือไม่ได้ไปส่งที่บ้านเขา
อืม อืม
ตอนนั้นมันยังเช้าอยู่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
ครับ
ผมก็ไว้บอกพี่เขาว่าไว้ที่ป้อมยามนะครับ
อืม
คือไว้ที่ป้อมยามที่ไม่มียามอะครับ
อืมอืม
เพราะว่า อธิบายไปว่าผมไม่กล้าเข้าไปจริงๆเขาก็เข้าใจเหตุผล
อืมอืม อืม
ครับผม
ครับ
มันเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละครับ
เออแล้ววันนั้นที่เขาด่าเราเสร็จปุ๊บเราบอกความจริงเขาก็ขอโทษเราไหม
ขอโทษครับพี่แจ็คคือขอเขาขอโทษเราเสร็จคือเขารีบไปลบโพสต์เลยนะครับลบโพสต์ที่ด่าเราเลย
เออเออ เออ เออนะครับคือ ด้วยความที่ ผมว่าโอ้โหบางทีก็หัวร้อนไปนะ
ใช่ครับคือ
เออคือคือเข้าใจได้แหละว่าของมันมันเสียหายแต่มันไม่ต้องหัวร้อนขนาดนั้นก็ได้ปะวะ
ใช่ครับเหมือนเหมือน
เออ
เหมือนพ่อแกเพิ่งเสียแล้วแบบแกยังมีอาการซึมเศร้าอยู่อะ
อ่า อืม
ยังเศร้าอยู่ที่พ่อแกเสียครับ
เออแต่ก็โชคดีที่ตัวของคุณเด้เนี่ยไปเห็นไปเห็นโพสต์นั้นก็เลยไปแสดงตัวเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนไปส่งบ้านพี่เองแต่วันนั้นที่ผมไปส่งอ่ะมันมีคนรับ
ใช่ครับ
ก็เลยไปเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยมีคนรับลักษณะแบบนี้จากที่เขาเดินด่าเราอยู่อารมณ์เขาเปลี่ยนเลยเฮ้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แบบนี้เหรอน้องแล้วก็ชี้ไปที่รูปคือเป็นรูปของคุณพ่อที่เพิ่งเสียไป
ใช่ตอนตอนที่ชี้ไปที่รูปอะผมอยู่หน้าบ้านผมยังเห็นไม่ชัด
เออ อืม อืม อืม
แล้วผมก็ขออนุญาตเขาไปว่าขอไปดูใกล้ๆนะครับ
อืมอืม
ไปดูใกล้ๆนั่นแหละมันชัดกว่าเดิมคือมันใช่เลยครับ
ครับ ครับ เออหลังจากนั้นมีออเดอร์บ้านเนี้ยมาตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้มันก็ไม่นานมากทุกวันนี้พี่เขายังสั่งอยู่ไหม
สั่งแน่นอนครับพี่คนนี้คือสั่งประจำครับแต่ว่าไม่รู้ใครจะได้ออเดอร์ไปนะครับประเด็น
อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเรารับออเดอร์บ้านนี้เราจะไม่เข้าไปที่บ้านนั้น
ใช่ครับถ้าถ้าผมรับอะคือผมไม่เข้าไปแน่นอน
อืมอืม อืม
ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยผมไปครับแต่ช่วงเช้าผมไม่ไปครับ
อืม อ่านะคือเอาวางไว้ที่ป้อมยามที่ไม่มีรปภอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วหมายถึงว่ายังไงวางไว้อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวพี่เขาออกมาเอาเองเหรอ
ก็คือพี่เขาไปธุระข้างนอกถ้าพี่เขาเข้าบ้านก็แวะเอาเลยครับ
อ่า อ่า อ๋อ เออเข้าใจอารมณ์คนส่งของคนส่งอาหารนะก็คือไปส่งแล้วก็มีคนออกมารับก็ก็ยื่นให้เขาไปแต่อาการของคนออกมารับเนี่ยมันดูแปลกๆมันดูผิดปกติเท่านั้นเอง เราก็เลยส่งเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาปรากฏว่าไอ้ที่เราไปส่งเนี่ยมันไม่มีคนมารับแต่เราเหมือนเอาของเนี่ยไปทิ้งไว้หน้าบ้านเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่เอ่อพี่แจ๊คครับผมขอเติมนิดนึง
เออ อืม ครับ
ก็คือ หน้าในในบ้านเขาอ่ะมันมีกล้องวงจรที่ส่องออกมาหน้าบ้าน
อืม อ่า
ใช่ครับแล้วคือพี่เขาอ่ะให้ดูกล้องด้วย
อ่า
มันเหมือน ให้ดูกล้องที่ว่าเหมือนผมอ่ะคุยกับใครไม่รู้อ่ะ
อืม อ่า
แล้วโยนของไว้หน้าบ้านเลยอ่ะ
ครับ
แต่ลักษณะเหมือนผมไม่ได้ ถ้าดูจากกล้องอ่ะเหมือนผมไม่คุยนะเพราะว่าผมจะใส่แมส
อืม อืม
คือ
ครับ
มันเห็นดูถ้าดูจากกล้องอ่ะมันเห็นได้ชัดว่าคือผมอ่ะปล่อยของร่วงเลย
อืม อ่า
ร่วงเสียหายไปเลยแล้วก็ไปเลย
ครับ อืม
ครับผม
โอ้โหเออนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์นะคุณผู้ชมผู้ฟังครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ กำลังมาแรง มาแรงในเรื่องของการเจอสิ่งลี้ลับสิ่งแปลก
ครับ
ไรเดอร์เนี่ยพักหลังเริ่มเจออะไรแปลกๆแบบนี้เยอะแล้วทุกวันนี้มันก็เลยมีเรื่องเล่าจากไรเดอร์คนส่งอาหารคนส่งของเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะและนี่คือหนึ่งเรื่องที่คุณเด้เพิ่งเจอมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
ต้นปี
เออมีหลายคนเมื่อกี้ที่ ฟังอยู่เขาบอกว่าผมเนี่ยอยู่ในกลุ่ม ของคุณเด้ที่คุณเด้พูดถึงเมื่อกี้ นะครับเพิ่งมีประเด็นไม่นานแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ครับผม ใช่ครับจริงแน่นอน
โอ้โห เออแสดงว่าต้องมีไรเดอร์หลายคนที่ ที่เจอเหตุการณ์แปลกๆที่บ้านหลังนี้ถ้าพี่เขาสั่งทุกวันก่อนที่จะมาถึงเราแน่นอนมันมีคนอื่นเป็นเดือนน่ะมีคนเจออย่างเงี้ยผมว่า ไม่น้อย
ครับผม
เออนะครับ
ถ้ายิ่งไรเดอร์คนที่ไม่รู้นี่คือแบบ
อืม อืม
อันนี้เลยครับเรียบร้อย
เออแต่มันคืออาชีพเราคุณเด้ต่อให้เราเจอยังไงก็แล้วแต่ถูกป่ะเราก็ต้อง
ใช่ครับ
ทำงานกับมันไปซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตจะไปเจออะไรที่มันพิสดารมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออนะครับโอเคคุณเด้นี่คือการเล่าครั้งแรกแล้วก็เล่าในฐานะคนที่ไม่เคยฟังรายการด้วยนะคุณผู้ชมผู้ฟังฮะ เออนะครับขอบคุณมากๆคุณเด้ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันน่ากลัวดีเรื่องนี้
ครับ ครับผม
นะขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณเด้นะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส